สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าวันที่ 3 พฤษภาคม 2563 นะครับ พบกันอีกครั้งครับกับรายการ WinWiFi Robot Series นะครับผม วันนี้อาจารย์ก็จะมารีวิว AI Robot นะครับ ชื่อ WOW DASH M16 COVID FX H1 นะครับ สำหรับ IB แล้วก็ Investor นะครับตอนนี้เราก็จะมารีวิวในเรื่องของ กลยุทธ์ที่เหมาะสมสำหรับการเทรดระยะยาว ระยะยาวหมายถึง เทรดให้ถือยาวไปเลยนะครับ หมายถึงว่า ปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยให้ robot ทำงานไปเรื่อยๆ แต่เราเก็บสั้นๆนะครับ คือกินสั้นๆ scalping ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถือยาวข้ามปี ปล่อยมันวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการเทรด ตลาดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดังนั้น ถ้าตลาดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราก็เอากลยุทธ์นี้มาใช้ดูว่า work ไหม backtest ดูแล้วเป็นยังไงบ้างโอเคก็ถือว่าผ่านนะครับผม แต่ถ้าถือยาวแบบMA 20 วิ่งยาวเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับ ตลาดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย มีการถือไม้ข้ามคืนปุ๊บดาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ลดปัญหาเรื่องดาวเราก็ใช้แบบกินระยะสั้นๆ ก็เลยมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับผม นี่ รีวิววัน backtest ตั้งแต่วันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 ตุลาคม 2017 นะครับ จนถึง ล่าสุดนะครับ ก็คือวันที่ 1 พฤษภาคม 2020 นะครับ ทุน 1,000 เหรียญนะครับ ทีนี้อาจารย์จะลองใส่ lot over lot ให้ดูนะครับผม แล้วก็คือ 0.2 นั่นเองนะฮะต่อไม้นะครับ ส่วน หลักการก็คือใช้ scalping นะครับ กินสั้นๆนะครับ แล้วก็ ผลลัพธ์ก็คือ ผ่านไปประมาณ 2 ปี 7 เดือนเนี่ยนะครับกำไรอยู่ที่ net profit นะครับ net profit ก็คือสุทธิแล้วนะครับ ก็คือได้อยู่ประมาณ 40,000 เหรียญนะครับ นะครับ 40,000 เหรียญ อย่างที่บอกนะครับ ตลาดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วต้องเก็บสั้นๆนะครับแล้วมาดูกันนะครับ เริ่มตรงนี้นะฮะ สตาร์ท เมื่อเก็บสั้นๆ กินทุกแท่งเทียนนะครับ เราเล่นแท่งเทียน 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ชั่วโมงหนึ่งอาจารย์ให้เอาแค่ 2 ไม้พอละนะครับ ก็คือ ทุกๆ 30 นาที นะท่านก็จะเห็นว่าชั่วโมงหนึ่งจะมีแค่ 2 ออเดอร์ นะครับ เล่นแบบสลับด้านนี่แหละนะฮะ เล่นกลยุทธ์นี้เลยนะครับ สลับออเดอร์นะฮะ จะให้ดูนะครับ กลยุทธ์นี้นะครับ นอกนั้นเนี่ยปิดไว้นะครับ แล้วมาทำกำไรแบบไหนนะครับ ใช้กลยุทธ์ปิด3แท่งเทียน แล้วก็ไอตัว reverse ตรงนี้นะครับ ไอตัวอื่นตรงนี้เปิดทิ้งไว้ก็ได้ เพราะว่าเป็นการเปิดระยะยาวนะครับ เทรดระยะยาว เทรดระยะยาว 30 นาทีออกออเดอร์เห็นไหมฮะ แล้วก็ตรงนี้นะ Max Spread เนี่ย 0 0 นี่คือ Unlimit นะ Unlimit ไม่จำกัดนะครับ แล้วถ้าปัจจุบันแล้วเนี่ยโบรกเกอร์เขาจะมีค่า spread นะครับ ยกตัวอย่าง EU เนี่ย บางโบรกก็ 1.5 pip บางโบรกก็2 pip อย่างเงี้ยเราก็ตั้งไว้ unlimit ก็ได้ หรือ ตั้งไว้ที่ 2 ก็ได้นะครับ2 pip นะครับ2 pip นะฮะ จำนวนออเดอร์ไม่เกิน 10 ออเดอร์ ยังไงก็มันปิดอยู่แล้วครับ ไม่เกิน 10 อยู่แล้วนะฮะ ทีนี้ 0.2 ตรงนี้นะฮะ 0.2 โอเคนะครับ โอเคไปนะครับ ทีนี้เอามาดูตรงนี้ต่อนะครับ นี่นะครับ ปิดกำไรทุกแท่งเทียนเลยนะครับ ทุกแท่งเทียนเลยนะฮะกินสั้นๆนะครับ ที่ไฮไลท์ตรงนี้ก็คือ จะเห็นเลยว่า absolute drawdown เนี่ยจะใช้อยู่ที่ 80 เหรียญนะครับ ทุน1,000 เหรียญเนี่ยนะฮะหลอดเท่านี้นะฮะหลอด 0.2 เนี่ยนะครับ ดอทแอป relative drawdown อยู่ที่ 25.62% นะครับผม 5.62% นะ เก็บทุกแท่งเทียนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูตลาดมันเปลี่ยนเห็นไหมครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ สมมติว่าเราเทรด ขายาวในส่วนของ MA 20 ใช่ไหมครับ วิ่งยาวมันยังบายอยู่บนยอดแล้วท่านจะไปปิดตรงไหน ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ บางครั้งก็ปิดตรงนี้อย่างเงี้ยเราเสียโอกาสนะครับ และถือไม้ตั้งนานกว่าจะปิด ดังนั้นถ้าถือยาวแบบนี้ต้องมีอะไรครับ <coughs> ต้องมีไอตัวช่วยปิดนะฮะท่านต้องมี indicator มีเครื่องมือ EA ช่วยปิดออเดอร์ปิดรวบเลยนะครับ <coughs> นะฮะ อันนี้ก็คือหลักการนะครับเทรดแบบระยะสั้นๆ แต่ถือได้ เทรดยาวๆเลย เป็นปีๆได้เลยครับ เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยเดือนหนึ่งมีกำไรเท่าไหร่ท่านก็เบิกมาใช้ได้ เพราะดาวมันแค่80 เหรียญเองเห็นไหมฮะ ดาวแค่80 เหรียญเองเห็นไหมฮะ อันนี้เห็นไหมครับ มันไม่ออกออเดอร์เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นช่วงวันหยุดแน่เลย อะไรทุกอย่างแน่นะฮะกราฟไม่วิ่งเลยตัวนี้ เก็บกำไรทุกแท่งเทียนเลยไหมครับ อันนี้ก็ ข้ามมาปีนึงมั้งเนี่ยตรงนี้นะ ได้1 ปีละเห็นไหมฮะ1 ปีตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ นี่เข้าปี 2019 แล้วนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ นี่เก็บทุกแท่งเทียน เป็นไงบ้างครับเก็บระยะสั้นๆแบบนี้ ดาวก็ต่ำนะครับใช้ได้เลยนะฮะตัวนี้ คือ ไม่ต้องกังวลนะครับเราไม่ต้องมาจ้องกราฟบ่อยๆนะครับตัวนี้นะฮะไม่ต้องจ้องกราฟบ่อยๆ แต่ว่าถ้าเทรดยาวถือยาวเนี่ยเราต้องจ้องกราฟ คอยปิดกำไรคอยกังวลนู่นนี่นั่น แบบนี้ไม่ต้องกังวลครับมันวิ่งของมันเอง อันนี้ก็เข้ามาปีที่2แล้วอันนี้ปีที่2ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ ในปี 2019 ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็ ปี 2020 นี่นะครับ วันที่ 1 เดือนพฤษภาคมนี่ฮะ กราฟล่าสุดเลยนะครับผม แล้วมาดูกันนะครับผลลัพธ์ นาทุน1,000 เหรียญนะฮะตัวนี้ก็คือ 40,000 กว่าเหรียญนะครับ Profit Factor 1.25 นะครับแล้วก็ Absolute Drawdown อยู่ที่ 80.87 นะครับจำนวนออเดอร์ที่เปิดทั้งหมดประมาณ 30,000 ออเดอร์นะครับ 30,000 ออเดอร์นะครับ แล้วก็ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์การชนะขาสั้นนะครับ ขา short นะครับ ขา sell ก็คือ 68.78% นะครับตอนนี้ ส่วนขา long เนี่ยนะฮะอยู่ที่ ขา buy นะครับ 67.86% ก็ถือว่าเกิน 50% ไปนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในส่วนของ Gross Profit ตรงนี้ ประมาณ 190,000 คือกำไรที่แตะนะครับแตะถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตัดไม้ทิ้งไประหว่างทางเลยนะครับสะบัดไปสะบัดมาเนี่ย ตัดไป 150,000 แต่เหลือ net profit อยู่ที่ 40,000 นะครับ spread อยู่ที่ 2ไอ้ที่ตัดไปอาจจะเจอ spread บ้างนะครับ spread นี่ตัวดีนะฮะยิ่ง spread ต่ำกำไรก็จะเยอะนะฮะอันนี้ก็ spread 2โดยเฉลี่ยถือว่ามาตรฐานเลยนะครับก็คือโบรกเกอร์เขาจะให้ประมาณเนี้ย ถ้าโบรกไหนเกิน2 EU นะครับอย่าไปเล่นนะครับ อันนี้ก็คือเราเล่นแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยครับกราฟก็เป็นแบบนี้ครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ ถ้าสนใจก็ ฝากมาเทรดได้นะครับ หรือว่ามาเรียนรู้ได้นะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สนใจก็ ทักเข้ามาได้ inbox ก็ได้นะครับ ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับผม ก็หรืออีเมลก็ได้นะครับ winwifi@gmail.com นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ